สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป IG หรือว่า Instagram นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ลืม password ในการเข้าสู่ระบบของ IG นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่สำหรับเข้าสู่ IG กัน ในกรณีที่เรา LogOut ออกจากระบบของบัญชี IG แล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ คลิกไปที่แอป IG นะคะ ปกติแล้วเวลาที่เราจะล็อกอินเข้าสู่ระบบใช่ไหมคะ ระบบก็จะบอกให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์อีเมล หรือว่าชื่อผู้ใช้ คือเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอะค่ะของบัญชี Gmail เรารวมถึงรหัสผ่าน คือณตอนนี้เราจำรหัสผ่านไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ รับความช่วยเหลือในการเข้าสู่ระบบตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะอ่าเหมือนเดิมอะค่ะ ระบบจะค้นหาบัญชีของคุณ ป้อนชื่อผู้ใช้หรืออีเมล หรือหมายเลขโทรศัพท์ที่เชื่อมโยงกับบัญชีของคุณตรงนี้นะคะ คือถ้าเพื่อนๆผูกกับตัวใดหรือว่าจำบัญชีตัวไหนได้ก็ให้ใช้ตัวนั้นนะคะ ในการค้นหาบัญชีของเรา ณ ตรงนี้ปุ้ยจะใช้เป็นของตัวอีเมลนะคะ ต่อมาก็ให้เรามาเลือกที่ถัดไปนะคะ ตรงนี้คลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่าระบบเขาก็จะส่งรหัสเข้าระบบของเราไปที่เมลที่เราผูกไว้กับบัญชีตัวนั้นนะคะ อันนี้อยู่ที่ว่าเพื่อนๆป้อนบัญชีในการเข้าสู่ระบบแบบไหนนะคะ แบบเมื่อสักครู่ค่ะ ถ้าเป็นเบอร์โทรเขาก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปให้เราอะค่ะ ก็คลิกตกลงนะคะ แล้วก็ให้เราไปไปที่เมลตัวนี้ของเรานะคะ เพื่อดูรหัสหกหลัก แล้วก็นำรหัสตัวนั้นมายืนยันตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ระบบก็จะส่งรหัสหกหลักมาที่เมลของเราที่เรากรอกไปเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็นำตัวรหัสหกหลักตัวนี้ไปกรอกเมื่อกี้นะคะ ตัวรหัสยืนยันนะคะ แล้วก็มาเลือกที่ถัดไปนะคะ อย่างของปุ้ยเมลตัวนี้ปุ้ยจะผูกกับบัญชีไว้สองบัญชีนะคะ เขาก็เลยจะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาก็ให้เรามาเลือกที่เข้าสู่ระบบนะคะ ตรงนี้ อ่า แล้วระบบก็จะแจ้งว่าให้เราจดจำข้อมูลการเข้าสู่ระบบตรงนี้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าจะให้มือถือของเราจดจำข้อมูลตัวนี้หรือว่าไม่ใช่ตอนนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราต้องการแบบไหน ถ้าให้จดจำก็คือเราเวลาเราเข้าสู่ระบบก็จะเข้าสู่ระบบอัตโนมัติโดยที่ไม่ไม่ต้องกรอก password อะไรอีกรอบค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะตั้งให้เป็นจดจำนะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เท่านี้ค่ะเราก็เข้าสู่ระบบบัญชีของเราได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้ระบบเขาจะส่งเป็นรหัสหกหลักนะคะ มาให้เราโดยอัตโนมัติใช่ไหมคะ เพื่อนๆสามารถมาเปลี่ยนรหัสผ่าน เป็นรหัสที่เราต้องการได้นะคะ โดยให้มาที่ด้านล่างตรงนี้จะเห็นรูปโปรไฟล์ของเราก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะ ขีดสามขีดด้านบนคลิกคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาที่การตั้งค่าค่ะ มาที่ความปลอดภัยนะคะ เลือกเลยค่ะ แล้วก็มาที่รหัสผ่าน อ่า ระบบก็จะส่งเมลไปให้เรานะคะ พร้อมลิงก์ในการตั้งค่ารหัสผ่านของเราค่ะ ก็คลิกตกลงค่ะ แล้วก็กลับไปดูเมลที่ระบบเขาส่งรหัสผ่านไปให้เรานะคะ แล้วก็ให้เราไปคลิกลิงก์ที่เมลของเรานะคะ ที่เขาส่งลิงก์มาให้ทางเมลค่ะ มาตรงส่วนในหน้าเมลของเราใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ Reset Password ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาใส่รหัสผ่านใหม่ตัวนี้ แล้วก็ป้อนรหัสยืนยันอีกครั้งนะคะ แล้วก็มาติ๊กที่เครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ ในส่วนนี้ก็เหมือนกันนะคะ ว่าเพื่อนๆต้องการที่จะบันทึกรหัสผ่านไว้หรือเปล่า หรือว่ายังไม่ต้องการบันทึก แล้วแต่ความต้องการของเรานะคะ อ่าเดี๋ยวปุ้ยจะเลือกเป็นบันทึกรหัสผ่านตรงนี้ไว้ อ่าเท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะรีเซ็ตรหัสผ่านให้กับบัญชี IG ของเราในกรณีที่เรา LogOut ออกไปแล้ว แล้วก็รวมถึงการมาเปลี่ยน password ใหม่ หลังจากที่เราเข้าระบบได้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่ลืมรหัสผ่าน เราต้องการเข้าสู่ระบบ IG ใหม่อีกครั้งค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ